สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้คุณอยู่กับผม S c a m b แล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว Fafnir นะครับมันออกมานานมากแล้วบทแต่ผมเพิ่งรีวิวนะครับคือเป็น Fafnir ร่างไดนาไมต์หรือ Vanish Fafnir นั่นเองร่างนี้มีกิมมิคพิเศษก็คือยางของเขาเนี่ยมันเป็นยางทั้งตัวเลยอะประมาณนั้น ส่วนคนใช้ก็จะเป็นฟรีเหมือนเดิมนะนี่เขาก็จะบอกความสามารถของมันนะว่ามันทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้ ส่วนหลังกล่องเนี่ยมันก็จะให้ Fafnir Chip กับ Vanish Base นะครับ ซึ่ง Vanish Base เนี่ยเหมือนยางอ่ะ คือมันทำมาจากยางล้วนๆเลยนะ มันยืดหดได้เหมือนยางเลย ก็เป็นยางอะนะ <laughs> Armor ที่เขาให้มาก็จะเป็น Armor ทรี นะครับ ซึ่ง Armor ทรี เนี่ยมันจะเป็น Armor ของ Fafnir นะครับผม ส่วน Disc ก็เป็น Disc Tabber นะครับ Tabber หรือ Tabber ไม่รู้ผมอ่านไม่ค่อยออกนะครับ ขออภัยนะครับผม ในส่วนของ Driver ก็จะเป็น Driver Kick นะครับ เป็นของ Stamina เลยล้วนเลยนะครับผม ซึ่งของที่เขาให้มาเนี่ยบอกเลยว่าสมดุลมากๆนะครับ เป็นสาย Stamina นะครับ part ที่เขาให้มาเนี่ยเขาก็จะให้ part ของที่เอาไว้ใส่ของบาเรียมาให้ด้วยนะครับผมนี่ก็จะเป็น part part ของ Fafnir เลยนะครับผมโอเคเราไปดูแกะกล่องข้างในกันเลยนะครับผมโอเคเจอกันโอเคนี่ก็เป็นชิ้นส่วนที่เขาให้มากันนะครับผมอ่าชิ้นแรกก็จะเป็นอ่า F Gear ของเบเรียลนะครับซึ่งเราไม่รีวิวอันนี้นะครับเดี๋ยวไปรีวิวคลิปหน้าแล้วกันนะฮะอันแรกเขาให้มาก็จะเป็นชิปนี่ก็เป็นชิป Fafnir อ่านี่ก็จะเป็นอ่า base ของนี่ base นี้ไงที่ผมบอก base base Vanish ซึ่งมันจะมันจะอย่างนี้ได้ เห็นไหมมันจะยืดหยุ่นได้ อ่าชิ้นนี้เป็นพลาสติกนะเหลืองๆนี้เป็นพลาสติกแต่ส่วนม่วงๆเนี่ยจะเป็นยางทั้งหมดเลย นี่คือ Fafnir ที่แท้จริงนะ <laughs> อย่ามาต่อยกันเลยทีเดียวต่อไปก็จะเป็น Armor ทรี นะครับ Armor ทรี ต่อไปก็จะเป็น Disc ชื่อว่า Tabber Tabber นะครับ Tabber Tabber อะไรสักอย่างนี่แหละแต่กลมดีนะ ดูเป็น Stamina ดี เผื่ออาจจะเผื่อผมจะเอาไปลองใส่ในล็อกนะฮะ <laughs> อาจจะดีกว่านี้ก็ได้ ต่อไปก็ได้เป็นส่วนของ driver นะครับส่วนของ driver เนี่ยก็จะเป็น สิ่งที่ผมสนใจมากเลยนะครับเพราะเป็น driver Stamina ที่แบบ ผมเดาว่าน่าจะดีเพราะว่าเป็น driver อันนี้นะครับ driver Kick นะครับอ่า ไม่เป็น driver Stamina ที่ผมสนใจอยู่เหมือนกันนะ นะครับมันเด้งได้ครับกิมมิกจะคล้ายๆกับของร่างแรกก็คือ Driver Nothing คล้ายๆกันนะครับแต่ Driver Nothing มันคือหุบแล้วมันจะวิ่งเร็วใช่ไหมแต่อันนี้ไม่น่าจะใช่ครับมันจะมันน่าจะหุบแล้วมันน่าจะช่วยกันตายมากกว่านะครับผม โอเคเดี๋ยวผมไปแปะสติกเกอร์ก่อนนะครับผมเจอกันนะครับอ่าแปะสติกเกอร์เสร็จแล้วนะครับผมมาดูสติกเกอร์กันเลยสติกเกอร์ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ส่วนของเหล็กก็จะมีเหมือนกัน armor ก็มีเหมือนกันนะฮะนี่เป็นสามจุดอย่างนี้ นี่ driver driver ก็มีนะฮะนี่ โอเคเรามาประกอบกันเลยดีกว่า การประกอบผมเคยสอนไปแล้วนะครับผม อ๋อนี่ ผมจะประกอบเป็นอ่า low mode ก่อนนะฮะเพื่อความ เพื่อความสมดุลในการประกอบนะครับคือ high mode ตัวนี้ประกอบยากมาก นะครับ โอเค นี่โอเคก็ใส่ไป ล็อกด้วยนะครับ อ่าแนะนำว่าใส่ driver กับตัวนี้เนี่ยผมเอาผมแนะนำให้เอาอย่างเงี้ยประกบกันไปก่อนนะครับนี่ มันได้ใส่ง่ายขึ้นนะครับ ประกบกันเลยทีเดียวเห็นปะ ง่ายขึ้นแล้ว โดยเฉพาะที่เป็น driver แบบนี้ที่เป็น driver แบบนี้ ครับให้ประกบตอนที่ยังเป็นเหล็กอยู่นะครับไม่งั้นจะประกอบยากมากครับเมื่อกี้ผมหมุนนานมากเลยนะฮะโอเค นี่ก็เป็น low mode นะครับซึ่งอ่าสีเขียวสวยมากเลยสีเขียวสวยมากๆแล้ววันนี้ก็เด้งได้นะครับเด้งเด้งเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง <laughs> โอเคเรามา ประกอบ high mode กันเลยดีกว่านะครับ เอานี่ออกก่อนเลย high mode ก็เหมือนบาเรียวเลย นะครับ นี่เอา disc นี้ไว้ข้างบนนะฮะนี่ แล้วก็เอานี่ประกบเข้าไป หาล็อกนะครับ หาล็อกแล้วก็ประกบไป ฟุบ นี่ได้แล้วนะครับ นี่ครับ High Mode นะครับเฮ้ยเดี๋ยวผมประกอบผิดด้านเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่จริงอ่ะมังหัวมังกรจะอยู่ฝั่งนี้นะแต่ผมประกอบผิดไม่เป็นไรนะฮะก็เล่นได้เหมือนกัน นี่ก็เป็นอ่า High อ่า High Mode ของ Fafnir ครับผมไม่ค่อยชอบสีนี้เลย ร่าง High Mode ทุกตัวนะผมจะไม่ค่อยชอบเลยคือเหล็กมันเป็นสีเทาอ่ะมันไม่ค่อยชอบอ่ะชอบเหล็กสีเขียวเมื่อกี้มากกว่านะครับเราจะมาลองกันที่สนามกันเลยนะครับผมว่าตัวนี้นะมันเก่งสุดยอดแค่ไหนนะครับโอเคไปเจอกันเลยฟุบโอเคนะครับผมก็จะเอา Fafnir เนี่ยตีกับแก๊งสามตัวนี้นะครับ นี่โอเคมันก็จะมีอนาล็อกนะครับมีเบเรียลที่อัปเกรดเป็น F Gear นะฮะแล้วก็มีวอลคิลี่นะครับ combo original หมดเลยโอเค ผมจะลองตาละสามรอบเหมือนเดิมผมจะลอง low mode ก่อนค่อยค่อยไป high mode นะครับโอเคเจอกัน ตัวแรกผมเอาเป็นในนี่แล้วกันฮะนั่นล็อกนะครับโอเคชวน Fafnir ชนะนะครับ Fafnir มันโกงอ่ะมันดูดแรงให้ด้วย แต่ไม่น่าตีกันมันเป็นอะไรที่แบบง่วงนอนมากมันตีกันนานไง แต่เพราะหมุนซ้ายกับหมุนขวามาเจอกันนะ <laughs> โคตรนานนะบอกเลย Fafnir ชนะอีกแล้วนะครับโหแม่งเก่งจริงตัวนี้ อย่างเน้นๆโอเครอบสุดท้ายแล้ว เอาเอาเอา อืม ผมเดาว่าคราวนี้ฟาฟเนียชนะอีกตามเคยนะครับเพราะ driver ฟาฟเนียมันทำมาดีอะ <laughs> ฟาฟเนียนี่นี่แทบไม่เอียงเลยนะเอาจริง เอาละเอาละเอาแล้ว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  โอ้โหฟาฟเนียชนะนะครับ สุดยอดสุดยอด โอเคตัวต่อไปนะฮะเป็น วอลเคลลี่นะครับ โอเคครับเราว่าฟาฟเนียชนะ <laughs> มันหมุนซ้ายอะฟาฟเนียมันโกงอะ อ่าชนะนะครับโอ้โหเก่งกาจมากตัวนี้ โอ้โห ฟาฟเนี่ยนี่แทบตีไม่เข้าเลยเนี่ยไม่ใช่แทบดิมันตีไม่เข้าเลยมากกว่าเฮ้ยเออวอลคิลี่วอลคิลี่มันตีแทบไม่เข้าเลยเนี่ยพูดผิดพูดผิดนะพูดผิด เอาแล้วฟาร์มเนี่ยเอียงแล้วฟาร์มเนี่ยเอียงแล้ว ชนะอีกตามเคยนะครับมารอบสุดท้าย ที่ชุดเบาเนี่ยเพราะว่าผมเป็นที่ชุดใหม่นะ อ่าโอเค ชนะอีกแล้วนะครับ ต่อไปต่อไปบาร์บีเรียวกันที่ผมเปลี่ยนที่ชุดใหม่ก็เพราะว่าเออที่ชุดเก่ามันพังนะสีแดงมันพังโอเค ต่อไป บาเรียว เฮ้ยบาเรียวก็เก่งนะเว้ยตัวเนี้ย ดูถูกบาเรียวไป บาเรียวกับฟัฟเนี่ยนี่เก่งพอๆกันอ่ะ <laughs> ต้องลุ้นกันแล้วทีเนี้ย ฟาฟเนียชนะนะครับ นี่ฟาฟเนียชนะผมว่าเป็นเพราะ driver มากกว่า เพราะว่า combo คล้ายๆกันเลยแต่เป็นแค่ driver กับ disc disc มัน disc มันสมดุลกว่าบาเรียวนะฮะ บาเรียวมันเน้นหนักไงโอเค มาอีกรอบ ไอ้ฟาฟเนียเนี่ยมันต้องแก้ทางด้วยหมุนซ้ายเว้ย ใช่ใช่เพราะฟาฟเนียมันแพ้ทางพวกลองคีนุสไง เพราะมันดูดแรงอย่างเดียวไง ถ้ามันเจอหมุนทางเดียวกันก็ตายเหมือนเดิม แต่อันนี้ผมก็ไม่แน่นะ มาแล้วมาแล้ว เสมอป่ะวะน่าจะเสมอ มารอบสุดท้ายแล้ว โอเค งานยืดเยื้อเลยนี้ ยืดเยื้อยืดเยื้อ อ่าฟาฟเนี่ยชนะนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเป็น high mode กันดีกว่านะครับโอเคเจอกัน ฟูปิ้งนี่ high mode แล้วนะครับ โอเคเรามาลองกันได้ว่า high mode ตัวนี้มันดีหรือเปล่า เจ้าแรกเจ้าเก่าและนรกกระสอบทราย เหล็กสวยมากเลยอ่ะ จัดเต็มจัดเต็มจัดเต็ม เฮ้ยนั่นล็อกจะเบิร์ดเปล่าวะ มีสิทธินะมีสิทธินะมันกระแทกแรงอยู่นะ เฮ้ยนึกว่าแพ้ซะแล้วฟาร์มเนี่ยชนะอีกรอบนะครับ ฟาฟเนี่ยน่าจะชนะนะครับถ้าผมดูไม่ผิดนะฟาฟเนี่ยน่าจะชนะ อืม เอาละเอาวะเอาวะเด้งว่ะเด้งว่ะ เฮ้ย ยังไงยังไงยังไง อ่าฟาฟเนี่ยชนะนะครับโอเค มาวอลคิลี่ เฮ้ยเอาวะเอาวะเอาวะเฮ้ยเอาวะเอาวะเอาวะ ดีดแรงดีดแรงมันยางกับยางชนกันอะเพราะว่าโอเคลี่มียางไง มันก็เลยดีดแรง อ่ามันก็ยังยังไงก็ ยังไงก็สู้ฟาฟเนียไม่ได้ นี่ครับ ฟาฟเนียชนะนะครับ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว อุ้ยอุ้ย over finish over finish อ้ายโคตรเท่ ชนะนะครับเดี๋ยวเราไปลองเบเรียกันบ้างนะฮะ คลิปนี้อาจจะแบบชูไม่ค่อยสะใจเหมือนคลิปที่แล้วนะเพราะว่าที่ชุดหลักพังนะฮะ เลยไม่ค่อยสำรองใจนะครับแต่ก็ได้เหมือนกัน ต่อไปเป็นเบเรียวขั้นอัปเกรด นี่ F Gear ดูดแรงไปดูดแรงมา <laughs> เพราะเพราะใบเรียวมี F Gear ของฟาฟเนี่ยไง มันเลยก็ดูดดูดแรงหมุนซ้ายได้เหมือนกัน เฮ้ยเกือบเสมอนะ เสมอเปล่าวะหรือตัวนี้ชนะวะไม่แน่ใจเอออีกรอบ เบเลียวผมว่าอ่าโหมด low mode มันดีสุดนะเบเลียวผมก็เลยตั้งไว้เป็น high เอ้ยผมก็เลยตั้งไว้เป็น low mode เฮ้ยเสมออีกแล้วเสมออีกแล้ว อ๋อตอนนี้มันแน่ๆเว้ย มันแน่ๆมันแน่ๆเอออย่าเสมอนะ <laughs> ฟาร์มเนี่ยชนะครับเราสุดท้ายก็ ฟาร์มเนี่ยก็ชนะดีคือ อ่าให้ผมแนะนำตัวนี้ผมให้แนะนำไปเล่นโหมดไหน low mode ดีกว่า low mode ดีกว่าอ่ะไปเปลี่ยน low mode แป๊บนึงฟึบนี่เห็นไหม low mode ดีกว่านะครับเพราะว่า มันสมมันอยู่นานอ่ะมันหนักด้วย low mode อ่ะมันหนักด้วย แล้วมันหมุนนานเหมาะกับตัวนี้มากๆเลยนะ low mode อ่ะโอเค สำหรับใครที่ชอบตัวนี้นะครับก็ไปหาสั่งซื้อกันได้นะใน Shopee เยอะแยะนะครับเดี๋ยวผมให้ลิงก์นั้นไว้ให้ผมซื้อจากร้านช่างทอย อ่านถูกปะวะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้า จะเป็นตัวอะไร เออถ้าใครอยากดูตัวอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะแล้วผมรีวิวให้โอเคเจอกัน